อยู่บนทัดนะ เพื่อใช่ไหมเมืองกับพักโปรสร้างกิจใช่ไหมถ้ามีใช่ไหม กระตังกับพัก
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
ต้องซื้อมาด้วยใช่ไหม ซื้อมาใช่ไหม ตอนนี้หน่อยแพงว่าตอนตัวเมียเหรอ
มันตอน
ตอนเด็ก เพลงว่า
โอเค
ไหนโอ้สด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 เลยนะเนี่ย หวานไม่หวานหวานไม่หวานหวานช่วยมากิน
ตัดตีเปรี้ยวไอ้นี่กู
นี่ขนาดจากตนสดๆนะไม่ใช่โม้นะเรื่องจริงนะ
ก็ต้องขนาดลืมตอนเล็ก
ถ้าใครจะมาทำงานได้อนุญาตไหม
เต็มเปรี้ยวนิดๆนะนี่ขนาด
ดูเป็นตัวอย่าง
เมื่อวานมันเนี่ยเอาผมบ้าน
อย่างจะพูดอีก
นี่คือ มีถือว่าชุกเลยนะประเด็นนะ
ค่ะ
โอเค
ไม่เธอตาย
ไม่ต้องบุ้มเลย มันก็เลยว่านไป
ลูกเยอะมากเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวกินได้เร็วกินได้เลยค่ะได้กิน ต้องนั่งที่เลยค่ะมันไม่เลยนี่แต่เราอยากขึ้นกัน น้ำติดบัว ขอบคุณค่ะสวยมากเลยนี่บอกให้กินแต่ว่ากระป๋องกว่านี้ก็
ไม่พอ เคยกัน
ใคร
อร่อยมากค่ะ เวลาว่างจากงานนู่นเสร็จมาเร็วเสร็จน้ำเอาตีห้าวันนี้ จ้าโรงพยาบาลกวนนั้น
นี่แต่ว่าไม่เอา
เป็นว่าอย่าง
โดย70 บาท
เป็นว่าอย่างนะ ไม่ต้องมา เดิน
ผู้ว่าก็มาอยู่ในช่วงเลยในเววัน
อ๋อ
สี่ชนิดครบทุเรียนเงาะมังคุดลองกอง
จำได้แล้ว
แสดงว่าถ้าเราปลูกจะไม่เป็นลูกไม่เป็นลูกเลย
ปีนแต่ว่า มันน้อย
อ๋อรุนจ้องแต่มันก็ ที่บิวบอกว่ามันบางๆกว่าไปได้หมดนะ
แต่ว่าพอตอนทุ่งเลย ถ้าไม่ทำงานที่ด้าน ลงมามันจะหล่น
โอ้ใช่
มันใต้หลงนี่เขาเรียกขาย ซึ่งปลูกร่มไปก็ถ้าว่าไม่จะร่มนี้มันก็
ไม่ช่วยผสมทำไม่รอดใช่ไหมไม่สำเร็จไม่รอด
อากาศดีอยู่แกก็เลยไม่ออก
เจตนาโลกว่า
คือ
มีอยู่แล้ว
โลกตามผล ปาล์มเมกหัวเขาก็ประมาณ 4 ปี
ปลูกแซมในสวนปาล์มรายได้ระหว่างสละกับปาล์มนี่อันไหนดีกว่าคะ
สละดีกว่า สละดีกว่า
ดีกว่าเยอะไหม
เยอะ
ต่อเดือนนี้ตัดประมาณกี่กิโลคะ
ต่อเดือนช่วงนี้ก็ยังไม่เป็นยังไม่หมดก็ประมาณ 700 โล
รสชาติของเราเป็นไงบ้างคะ
หวาน หวานมากค่ะ หวานแล้วก็อมเปรี้ยวนิดๆอร่อย
ปลอดสาร
ค่ะ
ลูกค้าชื่นชอบ
ชื่นชอบมาก สั่งเลยก็สั่งอีก
ต่อครั้งเนี่ยค่ะ ต่อสัปดาห์นี้เราตัดประมาณกี่กิโลคะ
ต่อสัปดาห์ประมาณ 200 โล
ขายกิโลเท่าไหร่คะ
กิโล 50 ส่ง
ส่งกิโล 50 พอไหมคะ
ไม่พอค่ะ
ลูกค้าจากที่ไหนบ้างคะ
ลูกค้ามาที่นคร ส่งนครแล้วก็ส่งแถวๆตามบ้านตลาดมาก
มีสั่งจองล่วงหน้าบ้างไหมคะ
สั่งจองล่วงหน้า
มีออเดอร์ใหญ่ๆ แบบมาเป็น 100 กิโล 200
มีค่ะ มี 100 โล 100 กว่า